รถทัวร์ไปได้บ่นี่
ครัววุ่นวาย ครัวฟินแลนด์กำลังวุ่นวายนะคะ วันนี้วันหยุด มื้อนี้วันหยุด วันอาทิตย์ค่ะ เอาก้อย นอนบ้านหลังใด ฮะ นอนบ้านหลังใด
20 พุ้นน่ะ
บ้าน 20 บ้านนี้สุรพันธ์มามื้อนี้บ่
เขาก็ออกบ้านมื้อนี้
อ๋อ อ๋อ ก็ได้นอนห้องดีอยู่แม่นบ่ ถ้าบ่ได้นอนห้องอันนั่นเด้อ ผู้ใดนอนห้องอัน
เป็นครัวเขาเจ้ามาก่อนของเจ๊จ้ะ
ผู้ใดหือ
อันสี่คน
เพิ่นว่าเอาไว้เลย
อ๋อ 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 บัดนี้เธอสิได้ย้ายบ้านคือเก่าน่ะ เธอสิเปิดบ้านอยู่ค่ะ
เพราะว่า อันนี้
เออ นอนไปเลย แม่น แม่น ถ้าครอบครัวเฮามา เพิ่นยังสิเปิดบ้านให้ อันนั้นคือแบบว่า ของ
ฮักนี่ยังมากินเลย
ก็เอาไว้ขาย
เอาไว้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอาคืนก็ได้
เออ เพิ่นบอกว่าเอาคืนก็ได้
มา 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 แม่สิเอาคืน
เขียนชื่อไว้
ไปบอกแม่เต้ไป แม่เต้สิเขียนชื่อ บุญเพ็งแม่นบ่ เออ บุญเพ็งกับวุฒิไกร ทิติมา เอามาโลด เอามาเขียนชื่อ แม่ก็สิเขียนชื่อค่ะ
พวกหนูก็บ่กินเนาะ